ช้าง ให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำ ให้ เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้ เพื่อนเด็กเสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า เสียงช้างร้อง เอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก ดังลั่น ดังลั่นลำธาร ทั้ง เด็กทั้งช้างเพื่อน รักเพื่อนเล่น ต่างมีความสุข
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนเพื่อนมาเล่นฟุตบอล กับใบโบกและใบบัว ที่ริมตลิ่ง เด็ก เด็กวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่ง ตามภูผาได้ลูกบอล เตะ ไปหา ใบใบโบกใบโบกใช้งวงตีลูกบอล เข้าประตูเด็กๆหัวเราะชอบใจ
ใกล้แล้ว
มีเสียง มีเสียง เอ่อ
เอะสระเอะสระเอะสระอา
มีเสียงเอะอะ ดัง ขึ้น พลายทะแนะ ช้างหนุ่มตัว ใหญ่วิ่งขึ้นจากน้ำผ่านเด็กๆไป มีควาน ช้าง วิ่งไล่ตาม ร้อง เรียกให้ พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะวิ่งไปหยุด ที่กลางสนาม ควาน ช้างเข้าไปลูบขาลูบงวง พูดเบาๆสักครู่พลายทะแนะ เดินกลับ ไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพพ่อของภูผาบอกว่าบอก บอกว่าช้าง ชอบ คนพูดเพราะถ้า ควานพูดไม่เพราะช้าง ก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนเพื่อนรู้แล้วว่า ไม่ ว่าคนหรือสัตว์ก็ชอบ คำเพราะเพราะทั้งนั้น ก็จะถึงแล้วเหลืออีกสามบท หลังฝนตกหนัก พ่อพา พลายม้าปิ่นพลายมะค่าและช้างพลายอีกของเพื่อนบ้านอีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ ที่ล้มขวางถนน ภูผาขอไปกับพ่อ พาใบโบกใบบัวไปด้วย พ่อ พา พ่อกับภูผา ขี่ คอพลายม้าปิ่นมีลูกช้างเดินตามหลังทั้งหมดพากัน เดิน ทางลัดผ่านป่า เพื่อให้ถึงเร็วขึ้นภูผารู้ว่าเพื่อนเพื่อนเดินตามมาเพราะมีเสียงกระดึงและกระพวนดังตลอดเวลา แล้วจู่ๆเสียงโป๊กเป๊กเสียงกรุงกริงเงียบไป ภูผา หัน หันไปดู อะไรนั่น งูสีดำตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ย ขวางทางลูกช้างทั้งสองยืนตัวแข็งไม่โบกหูไม่แกว่งหางต่างฝ่ายต่างจ้อง กันอยู่สักครู่แล้ว แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไปใบโบกใบบัวตกใจกลัว ส่งเสียงร้องวิ่งชูงวง เข้ามาเกาะหางพลาย พลาย มะปิ่น ทันทีโอ น่าสงสาร น่าสงสารใบโบกใบบัวเกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่ น่ากลัวจริงๆเกือบไปเกือบไป ภูผารู้เอ้ย ภูผา ตื่นแต่เช้ารีบไปดู อยู่ในคอกเพื่อนทั้งสองยังไม่ตื่น ใบโบกยืนหลับโยกตัวเบาๆแต่ใบบัวนอนตะแคง ใบภูผาหันหลังหลับ จะเดินขึ้นบ้าน เสียง กระดึงแกว่ง กระพวนสายใบโบกใบบัวตื่นแล้วภูผาเปิดคอกให้ เพื่อนช้างออกมา ภูผาจะพาใบโบกใบบัว ภูผา จะพาใบโบกกับใบบัวไปไหนไปไหนกันนะ ทั้งหมดเดินออกจากหมู่บ้านไปทางภูเขา เดินไปไม่ไกลนักมีเนินดินอยู่ข้างหน้า ใบโบกใบบัว ชูงวงโบกหูกระแหว่ง ชูงวงโบกหูกระแหว่งหางส่งเสียงเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก วิ่งไปทันที ภูผารู้ใจเพื่อนรักพามากินดินโป่ง เพื่อนรักไม่ชักช้า ใช้งวงดูด ดินป้อนเข้าปาก อร่อย อร่อยจริงจริง ดินโป่งรสเค็มมีประโยชน์ต่อ มีประโยชน์ทำให้ ร่างกาย และ ร่างกายแข็งแรงและโตเร็ว ทั้งสองอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้ว และ ใบโบกใช้ หัวดันภูผาส่วนใบบัวดึงแขนภูผาไปที่เนินดินเหมือนจะบอกว่าอร่อยอร่อยกินสิกินสิภูผาหัวเราะบอกว่าไม่กินไม่กินคนกินข้าวไม่กินดินโป่ง
ได้แล้ว
ทุกปีหมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัดเพื่อต้อนนักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรกที่ใบโบกและใบบัวจะแสดงกับภูผาทั้งเด็กและลูกช้าง แต่งตัวอย่างสวยใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรง ไปที่ประธาน ใบโบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไปตีฆ้องเปิดงานเสียงฆ้องดังโมงโมง ใบบัวส่งพวงมาลัยเพื่อขอบคุณประธาน คนดูปรบมือ ชอบใจ มีช้างตัวใหญ่ๆหลายหลายเชือกรออยู่กลางสนามเมื่อ เสียงเพลงดังควานให้สัญญาณช้างจัดระเบียบจูงหางกัน ตามลำดับ ใบโบกใบบัววิ่งสุดแรงเพื่อไปต่อแถว ให้ทัน ใบโบกแกว่งงวงที่จับหางช้างตัวหน้า ตามจังหวะเพลงใบบัวก็แกว่งงวงที่จับหางของใบโบกเหมือนกันน่ารักน่ารัก ช้างน่ารักน่ารักมากช้างน้อยน่ารัก
อืมจุดอ่าต่อไปค่ะ
ลูกช้าง ช้างลูกช้างน่ารักได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้าย ช้างน้อยระบายสีภูผาส่งเพลงให้ใบโบกแต่ใบโบก จับพลาดคว้ามือภูผาจุ่มลงถังสียกขึ้นแล้วระบายระบาย ใบบัว โยกตัว ม้วนงวง ใส่ปาก โบกหูกระแหว่งงวงส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก อายจังอายจังคนดูปรบมือหัวเราะร้องเรียกใบโบก ใบบัว ดาราแสนรู้ช้างน้อยน่ารักน่ารักจริงๆ
อืมอันสุดท้ายแล้วเปิดไปแล้วจบแล้วยัง โอ้สุดท้ายนี่ยากนะบทนี้เรื่องอะไรคะ
บทเรื่องสงกรานต์
เอาเอาให้ได้นะคะจบปหนึ่งพอดี
เดือนเมษา อากาศร้อน คนทั้งหมู่บ้านมีความสุขที่ได้สนุกในวันสงกรานต์ ตอนเช้าคนในหมู่บ้านไปวัดเพื่อร่วมทำบุญ เลี้ยงพระ สรงน้ำพระแล้วกินข้าว ด้วยเป็นการฉลองวันขึ้นปีใหม่ ไทย ตอนบ่ายเด็กๆ ผู้ใหญ่และใบโบกใบบัว หิ้ว หิ้วถังไปขนทราย เข้าวัด แต่ละกลุ่มแต่ละครอบครัว ช่วยกันนำทรายที่ขนมา ก่อพระเจดีย์ ทรายตกแต่งกันตกแต่งอย่างสวยงามตกแต่ง